สวัสดีค่ะมาเจอกันกับคุณภีมนะคะ หายไปแบบว่าวันครึ่งใช่ไหมเอ้าวันสองวันสิเพราะวันศุกร์ก็ไม่ได้ทำใช่ไหม ก็วันศุกร์ก็มีดินเนอร์กับพี่ฝนนะคะ วันเสาร์ก็มีดินเนอร์กับ เพื่อนร่วมงานสามีนะคะ ตรงนี้ก็หนุ่มโสดกันจริงๆ อายุประมาณสี่สิบนิดๆลูกสองลูกอายุสิบสี่กับลูกยี่สิบหกผู้หญิงทั้งคู่ เอ๊ะเอ๊ะแนะนำให้ใครดีนะเดี๋ยวก่อนขอคิดก่อนนะ ค่ะอากาศเย็นๆข้างนอกนะคะ ก็ต้มจืดหมูสับนะคะ ต้มจืดวุ้นเส้นเต้าหู้ต้มจืดหมูสับใส่วุ้นเส้น whatever หมูสับนะคะ หมักในนี้เรียบร้อยนะคะ ในนี้ก็มีคนอร์หนึ่งก้อนนะคะกำลังเดือด ตรงนี้ก็มีผักเท่าที่เห็นนะคะ เห็นไหมเนี่ยแล้วก็วอซอนะคะ แฟนชาคริป แฟนชาคริปนะคะ แย่งแฟนพี่พิมพ์ไปนะคะวุ้นเส้นไปก็จะเป็นเมนูกะเพรา หมูยอนะคะ ตามที่เห็นค่ะ จะใส่ถั่วงอกด้วยนะคะ สูตรดิฉัน แล้วผักชีนะ เออไม่ใช่ผักชีค่ะ ใบ ใบอะไรนะซูนี่นะ ใบกะเพราไทยเห็นไหมคะ แช่แข็งอย่างดีนะคะ เซตสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวไข่ตัวมันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดนะคะ เราก็ต้องใส่ที่มันสุกยากอย่างเช่นกระหล่ำดอกนะคะ ลงไปเพื่อว่าให้น้ำผักมันออกนะคะ ต้มผัดก็ต้มผัด ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา เราใช้คนอหมูค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องดีใจหลายเรื่องนะคะ ก็คือว่า ก็วันนี้ได้เจอ แล้วแล้วพี่น้อยฉางเหวยที่เราเคยพี่พิมพ์เคยทำงานด้วยกับแกที่ที่ไหนนะ ที่ไต้หวันที่หัวเหลียนนะคะ ก็เจอกันจนได้นะคะใน Facebook ขอบคุณมากค่ะพี่น้อยที่มาทักหนูนะคะ ดีใจค่ะดีใจจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญแกยังสวยเหมือนเดิมนะคะ สวยขึ้นแบบว่า ตอนแรกรูปที่โปรไฟล์เป็นรูปแต่งหน้าโชว์คาบาเล่ใช่ไหมคะ พี่พิมพ์ก็เฮ้ยใช่เหรอวะ แกบอกว่า ขอบคุณที่คิดถึงพี่น้อยฉางเหวยอะไรประมาณนี้เสร็จพี่มันก็คลิกเข้าไปดูโปรไฟล์ใช่เหรอ เราก็เลยเขาต้องคลิกคลิกคลิกเข้าไปดูในรูปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่ได้เจอนะคะพี่น้อย คิดถึงเสมอนะคะ แล้วก็สาวๆอีกหลายๆคนนะคะ พี่ป๊อปพี่ป๊อป ผู้เยี่ยไหลเชียงน้องป๊อปมัม เจนแล้วก็ ใครอีก กูลืม เออค่ะหลายๆคนนะคะโอเคนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะปรุงด้วยซอสพวกนี้นะคะซีอิ๊วขาว เดี๋ยวว่างๆจะมาทำลูกลอกทานกันนะคะ เพราะเคยทำไปครั้งหนึ่งละได้สูตรจากง่ายๆค่ะ จากพี่หนิงนะคะ พี่สาวที่อยู่ที่รุ่นที่ ที่รู้จักกันนะคะ ที่อยู่ที่จังหวัด อยู่ที่จังหวัดที่ว่าเป็นอยู่ออสเตรเลีย <laughs> แกสอนทำนะคะ นี่ค่ะ ให้มันเดือดไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่มันเดือดนะคะ เราก็จะมาทำเค้กกันนะคะ พี่พิมพ์ก็จะทำการ ตัดตรงนี้นะคะ แม่บ้านกระแดะนะคะ เรียกง่ายๆ ตรงนี้ห้าม ค่ะ เสร็จแล้วก็จะบีบลงไปอย่างนี้นะคะ เหมือนทำลูกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แต่ลูกชิ้นเขาห้ามใช้น้ำร้อนอย่างนี้นะคะมันต้องใช้น้ำเย็นนะคะ ลูกชิ้นเขาจะใช้แบบช้อนตักเนาะอันนี้ก็จะเป็น หมูยาวๆนะคะ เขาเรียกแม่บ้านดัดจริตค่ะขี้เกียจมือเปื้อน <laughs> ยอมรับนะคะตัวเองดัดจริต เอาไว้ร้อน จริงนะบางอันเราจับหมูอย่างนี้มันมันแปลกๆนะ นี่ค่ะน้ำก็โอ้แตกออกมาทางนี้อีกกู ถุงแตกค่ะถุงแตกค่ะระวังนะคะ เบานิดนึงค่ะเดี๋ยวมันจะล้นอีกแล้วก็เอาไม่ทันนะคะน้ำแตก ก็ไม่ใช่น้ำแตกอุ้ยตายแล้วฉันพูดอะไรเนี่ย พูดถึงเรื่องถุงแตกก็เป็นน้ำแตกบ้างอะไรบ้าง อาหารมื้อนี้คงอร่อย ไม่งั้นคืนนี้ก็โดนอุ๊ยดูซิอีพีม โอเคค่ะเจอกัน ต่อไปมันเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ กาดเลยค่ะ โอเคจ้ะโลแบตเตอรี่อีกแล้ว ค่ะพรุ่งนี้สามีก็จะไม่อยู่นะคะก็ไปประชุมอีกแล้วค่ะเยอะแยะนะคะช่วงนี้ เอา ตารางการบินมาติดไว้หน้าตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เอา พริกที่โขลกกับกระเทียมนะคะผัด ผัดจนให้มันเหลืองหอมนะคะแล้วก็ต่อเลยต่อไปนะคะเอาน้องยอลงเลยนะคะ ตอนนี้น้ำทางนู้นก็เดือดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็วุ้นเส้นนะคะที่จริงก็ต้องแช่น้ำนะคะแต่ดิฉันไม่ได้แช่ค่ะเหวี่ยงมันลงไปนะคะกดมัน เดี๋ยวเราค่อยเอากรรไกรเป็นคนสร้าง นี่ค่ะ อือหือกลิ่นพริกอ่ะ สะใจค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ใครจะตัดน้ำตาลก็ได้นะคะอุ้ยตอนนี้เดือดมากเบาไฟก่อนค่ะ โอเคค่ะขอตัวไปผัดจ้ะ ค่ะต่อไปนะคะก็ต้นหอมผักชีเลยนะจ๊ะ จบค่ะ แล้วก็แพนกล้องมาทางนี้นะคะโอ้โหแบบว่า อือหือ นี่ค่ะอ่ะผู้ช่วยเชฟ thank you ตักน้ำซุปนิดนึงนะคะเพื่อความ บางคนอาจจะชอบแห้งๆนะ เจอกัน อ่ะต่อไปนะจ๊ะใส่กระเทยลงไปเลยนะเออไม่ใช่จ้ะใส่ใบ อันนี้ลงไปอุ้ยนี่เก็บได้อีกรอบนึงเชิด ก็มันเยอะนะคะ นี่ค่ะคิดให้ออกนะคะว่าเป็นกะเพรานะคะ แค่นี้ก็บุญละค่ะจริงๆนะอุ้ยฉันตกกล้องอ่ะไม่ได้นะ อืมปิดไฟเลยค่ะ ต้มจืดเต้าหู้เต้าหู้หมูสับไม่มีเต้าหู้ต้มจืดวุ้นเส้นนะคะ หมูสับแล้วก็นี่ค่ะกะเพรา นรกหมูหมูยอนะคะน่าทานไหมคะร้อนๆข้าวสวยพร้อมเจอกัน มาชิมกันนะคะเออมีน้องคนนึงถามว่าพี่พิมพ์ขาทำวิดีโอเป็น เอช ดี ยังไงพี่พิมพ์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ทำกดไปกดมานะคะจำไม่ได้จริงๆไม่ได้ห่วงนะคะแต่คือว่าไม่รู้จริงๆค่ะ หรือว่าเราต้องไปกดโฮตรงไว้ที่ตรง มอนิเตอร์มันอะไรอย่างเงี้ยใครรู้ช่วยตอบด้วยนะคะ ต้มจืดค่ะ หมูสับ อืม นี่ค่ะกะเพราหมูยอ ใครเป็นคนให้เมนูนี้มารายงานตัวด่วนนะคะถ้าจำไม่ผิดน้องดุยใช่ไหมคะ อืมเผ็ด ตาแตก Are you ready for Christmas? ยังหาซอก ถุงถุงเท้าสีทองยังไม่ได้เลยค่ะ อืม เผ็ดมากค่ะ สะใจก็บอกแล้วไงคะกะเพราหมูยอนรก อืม ค่ะบ๊ายบาย love you guys have good Monday นะทุกคน